สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เล็กกับน้อง Nick นะคะ เราก็กลับมาอีกครั้งนะคะ หลังจากที่หายไปนานเลยนะคะ เกือบครึ่งปีนะคะ หรืออาจจะครึ่งปีนะคะ วันนี้เล็กกับน้อง Nick นะคะ เราก็กลับมาทำอาหารให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกครั้งนะคะ วันนี้จะเป็นเมนูกะหรี่ปั๊บนะคะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะว่ากะหรี่ปั๊บที่น้อง Nick ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ จะหน้าตาน่ากินไหมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็คือส่วนประกอบของไส้กะหรี่ปั๊บนะคะ มี ผงกะหรี่2ช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทย นะคะ1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ มันฝรั่งนะคะ หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ แล้วก็ เนื้อไก่นะคะ หั่นเป็น ชิ้นนะคะ ซึ่งเราก็ทำการรวนไก่มาเพื่อให้มันสุก แห้งดีนะคะ แล้วก็มี หอมหัวใหญ่นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดนะคะ น้ำมันเล็กใช้น้ำมันมะกอกนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพก็ใช้เป็นน้ำมัน มะกอกก็ดีนะคะ แต่สำหรับใครไม่มีนะคะ ก็ใช้น้ำมันพืชทั่วไปก็ได้เหมือนกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วก็ อันนี้ หอมหัวใหญ่นะคะ ผัดให้หอมนะคะ แล้วก็ใส่ผงกะหรี่ลงไปนะคะ เพราะว่าผัดให้มันหอมนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะนางเอก ของงานนี้ก็คือผงกะหรี่นะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ จะต้องแบบว่ารสชาติออกมาตัดกันนะคะ พอเริ่มหอมนะคะ ก็ใส่ ไก่ลงไป ไก่ที่ใช้ก็เป็นไก่ที่ต้มแล้วนะคะ เพราะว่า เล็กต้องการให้ ไส้นะคะ มันแห้ง เพื่อจะเก็บไว้กินได้นานนะคะ ผัดให้ไก่แล้วก็ผงกะหรี่พริกไทยนะคะ คลุกเคล้าแล้วก็มีรสที่กลมกล่อมนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลนะคะ จากนั้นก็ใส่ ซอสหอยนางรมนะคะ2ช้อนโต๊ะแล้วก็ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะเพื่อเพิ่มความเค็มนะคะ Nur das machen, weißt du? ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาปั้นแป้งกันนะคะ แป้งก็จะมีแป้งด้านนอกนะคะ แล้วก็แป้งด้านในนะคะ อย่างละ10ลูกนะคะ ตอนนี้ เราทิ้งไว้1ชั่วโมงนะคะ ทีนี้เพื่อให้แป้งมันเซ็ตตัวแล้วก็ปั้นง่ายนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งด้านนอกนะคะ จะลูกใหญ่นิดนึงนะคะ ส่วนนี้จะเป็นแป้งด้านในนะคะ ก็จะลูกเล็กๆนะคะ เรานะคะ ก็บีบแป้งด้านนอกนะคะ ออกแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่แป้งด้านในนะคะ ลงไปแล้วก็ห่อนะคะ ห่อแป้งด้านในนะคะ ให้มิดนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวให้น้องนิกทำให้ดูนะคะ ดูนะ นะคะ ห่อแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ห่อลูกต่อไปค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาแป้งด้านในลงไปนะคะ แล้วก็ห่อ yes เนี่ย zusammen genau und dann machen dies ก็คืออันนี้แป้งด้านนอกนะคะ แล้วก็ใส่แป้งด้านใน มีแป้งนอกกับแป้งในนะคะ ก็จับจีบเก็บไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตบแป้งนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นนะคะ ก็คลึงนะคะ ให้มันเป็นแบบยาวๆนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้รีดง่ายๆนะคะ นี่ก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะปั้นยาวๆอย่างนี้นะคะแล้วก็ ให้น้อง Nick นะคะที่ แล้วก็รีดอย่างนี้น่าจะง่ายกว่า ทางยาวนะคะ อันนี้มีอีก เย็บ เนี่ยเรา
Warte.
Guck mal.
Mach ein Video.
Ja, ich schneiden.
Ja, richtig.
นะคะ ค่อยๆรีดนะคะ Ja, mitten und dann bis Ende นะคะให้น้อง Nick นะคะรีดจากตรงกลางนะคะแล้วก็ค่อยไล่ออกมานะคะด้านนอก ค่อยๆไล่มา วัยรุ่นนะคะใจร้อนนะคะอยากจะเสร็จเร็วๆนะคะต้องค่อยๆบอกเขานะคะ โอเค it's good yes ตอนนี้นะคะแล้วเราก็เสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็ม้วนโอ้โอเคกันเนาะ ให้เขาม้วนม้วนนะคะเสร็จ เยอะกันเนาะ อันนี้เป็นการรีดรอบแรกนะคะซึ่งมันจะต้องรีด2รอบนะคะ สวายมาดัน นะคะแล้วก็จะแบบว่าจะดึงแป้งให้มันแบบว่ายาวๆ จากนั้นก็รีดอีกนะคะ ค่อยๆรีด langsam นะ Genau und dann เนี่ย ค่อยไล่นะคะ แป้งเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ที่เห็นแป้งแตกๆนะคะไม่เป็นไร ว่าก็จะ โอเค มันเยอะ แล้วก็ ตีแป้งจากตรงนี้นะคะค่อยๆ นี้นะคะแล้วก็กลับข้างนะคะ ก็รีดไป โอเคโซนอกมา อีกครั้งนะคะแล้วก็ม้วนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวเล็กจะใส่ลงไป เก็บ อันนี้นะคะจะ รีดแป้งง่ายนะคะ เพราะว่าเราทิ้งไว้1ชั่วโมงนะคะ แป้งก็จะเซ็ตตัวแล้วเราก็แป้งก็จะยืดหยุ่นรีดง่ายนะคะ เดี๋ยวให้ลองน้องนิกน้องทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ออกมาขึ้น โอเคมาใส่ โอเค gut so อันม้วนนะคะให้น้องนิกม้วน ถือว่าเรียบร้อยนะคะ โอเค fertig ครับ ก็ จากนั้นนะคะให้น้องนิกนะคะตัดออกมาเป็น3ส่วน Hier und hier นะตัดออกมา3ส่วน โอเค good ดีมากนะคะ ก็จะเป็นลายนะคะ อันนี้ลายสวยมากนะคะ เสร็จปุ๊บ เราก็ ให้น้องนิกรีด โซ่นอกมานะคะ Langsam langsam นะคะ ค่อยๆรีดไป Mitten schwer. Genau. Schwer nicht. ยากไหมนี่ Schwer für dich?
Ja.
ยากนะ ครั้งแรกก็จะยากนิดหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ นี่อาจจะรีดไม่ค่อย เป็นนะคะ นี่นะลายเขาก็จะแบบประมาณนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาไส้ใส่ตรงนี้นะคะ อันนี้ลายเขานะคะ โอเค นี้ ใส่
So.
มา Ich habe noch ein bisschen.
วะ
Ja.
โอเค Ja wir essen mit Teig und dann genug ใส่ไส้ลงไปนะคะก็ใส่พอประมาณ
So.
ใส่น้อยก็ นี่นะคะ ใส่ประมาณนี้โอเค
Yes.
นะคะจากนั้นนะคะ เราก็ปั้นนะคะก็จับจีบ นี่ Lass mal gucken เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะคะ Ja weiter มันจะยากนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เพิ่งจะทำครั้งแรกนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ที่การรีดแป้งนะคะ รีดแป้งเป็นหรือเปล่า มันก็ไม่ยากหรอกแต่ว่า คนทำครั้งแรกก็อาจจะยังจับจุดไม่ถูกนะคะ ก็ต้องมีครั้งแรกแล้วก็หัดทำอีกสัก2ครั้งก็โอเคแล้วค่ะ แล้วก็ทำไม่เก่งมากหรอกนะคะแต่ก็ ชอบทำ พวกขนมเนี่ย นี่นะคะ Ein bisschen. Ist so dick, denn ist okay, ja. Ein bisschen. ให้เขาใส่ไส้น้อยๆก่อน เพราะว่า โอเค นี่ลัง นี่แล้วก็พับนะคะโอ้โอ้ เนาะ
Ja, ist gut.
โอ้ this is โอเค เนี่ย genau นะฮะ แล้วก็เนี่ย so press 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 Okay, noch nicht fertig. Guck mal. Das und dann press hier vor große und dann ทำให้มันใหญ่
Okay.
ๆนะ warte weiter. Ach so. Kannst du machen? Das ist so schwer. Teig kann ich auch machen. เพราะว่ามันก็ยากนะ Genau, genau. Und man press noch hier groß und groß. Wenn nicht groß, dann kann ich machen. Ja, richtig. Genau. Okay, gut. Schön. Ein bisschen hier. Okay, gut. Und dann nächste. นี่นะคะฝีมือน้องนิกนะคะ <laughs> ค่อยๆทำไปนะคะเรื่อยๆ เราจะตัดนะคะ ตัดให้น้องนิกทำอีกสักหน่อย Noch zwei und dann Ende. Zu viel, ne?
Nee.
Geht? เยอะไปนะหรือไม่เยอะโอเค good genau muss es richtig press genau ให้กดแน่นๆเลยนะคะข้างๆอ่ะถ้าไม่อย่างนั้นมันก็เวลาทอดมันก็จะเปิดนะคะ Gut richtig und dann genau nicht deine Finger, dies da ist mal die hier ist mal dies. Du hast gut gemacht, hier ist besser schön hier. Aber meine ist weg, gell? Nicht so viel Wasser. Oh, nicht zu viel Wasser.
Mach was.
Ja, guck mal, die alle gemacht. Gut?
Ja.
Genau, die ist schön, bisschen, ja. นี่นะคะบีบข้างๆก่อนนะคะ บีบอย่างนี้นะคะ บีบแล้วจากนั้นก็ค่อยจีบ นี่เอสมาคุกมา Gut.
ค่ะวันนี้เราก็ทำขนมกะหรี่ปั๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็โอเคนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปทำกินดูนะคะ ขนมกะหรี่ปั๊บบางคนอาจจะไม่เคยทำนะคะ แล้วก็คิดว่ามันยากนะคะ แต่ถ้าใครได้ลองทำแล้วนะคะ ก็จะรู้ว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ครั้งแรกอาจจะทำไม่สวยนะคะ แต่ว่าถ้าครั้งที่สองถ้าเราได้ลองทำอีกครั้งหนึ่งรับรองเลยค่ะว่าคุณจะทำได้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ เอาไปทำดูนะคะ วันนี้เล็กกับน้องนิกนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมวิดีโอของเรานะคะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ